จะพาทุกคนไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพอีกแล้วนะคะ หญิงก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ พี่เซงก็จะเป็นไกด์นำเราไปดูบริเวณรอบๆ
ใบไม้ที่นี่มีค่ามากกว่าดั่งทองนะครับ
ว้าว
เศษขยะนะครับผมที่เรานำไปแลกกับชาวบ้านสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง
ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้หญิง Lively ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพอีกแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลหรอกค่ะ ไปใกล้ๆก็พอช่วงนี้เพราะว่าน้ำมันแพง ให้ทายค่ะว่าวันนี้หญิงจะพาไปเที่ยวที่ไหน ขับรถจากกรุงเทพก็ประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนะคะ เป็นที่ยอดฮิตเหมือนกันนะ ให้ทายค่ะ ติ๊กตอก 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 ไปเที่ยวที่เขาใหญ่กันจ้า จะพาไปเที่ยวที่ไหนของเขาใหญ่นั้นตามมาดูกันเลยนะจ๊ะ มาเลย มาถึงแล้วจ้า โห เห็นวิวธรรมชาติแล้ว เขียวขจีเลย โอเค ทุกคนตอนนี้หญิงก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ Rain Tree Residence Hotel นะคะ ที่เขาใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาเช็คอินกันได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาตามมา
เรนทรีเรซิเดนซ์สวัสดีค่ะ
Rain Tree Residence Hotel เขาใหญ่ ก่อตั้งโดยคุณสุวดีจงสถิตวัฒนา คุณสุวดีเล่าว่า ครั้งแรกที่ได้เห็นเนินเขาที่นี่ พบว่าสถานที่แห่งนี้มีความงามตามธรรมชาติอย่างครบครัน เนินเขาสูงๆต่ำๆเต็มพื้นที่ กลุ่มต้นไม้เขียวขจีสวยงามมาก พร้อมกับภูเขาตระหง่านรอบทั้งสี่ทิศ นี่คือสถานที่ในฝันอย่างแท้จริง พร้อมกับมีดงจามจุรี สะท้อนตำนานของอาณาบริเวณ ชวนให้ระลึกถึงอดีตแห่งป่าเขา ยิ่งได้รับการบอกเล่าว่า ฝูงช้างยังเคยเข้ามาอยู่เนืองๆ ทำให้รู้สึกว่าที่นี่เหมาะสมที่สุดในการเป็นสถานที่แห่งความร่มเย็น ความสงบ และการเรียนรู้ ด้วยความที่คุณสุวดีอยากจะมอบประสบการณ์การพักผ่อนที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติให้กับทุกคน จึงออกแบบอาคารให้กลมกลืนกับเนินเขา ต้นไม้ และรักษาพื้นที่สีเขียวไว้มากที่สุด ห้องพักทุกๆห้องออกแบบให้มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ตามนักเขียน และดึงเรื่องราวจากหนังสือมาตกแต่งห้อง พร้อมกับมีหนังสือให้ทุกท่านได้ยืมอ่าน ทุกท่านสามารถเลือกห้องพักตามสไตล์ ตามนักเขียนที่ชอบได้ หรือเปลี่ยนห้องทุกครั้งที่มาพักเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศได้ด้วยนะคะ ห้องสมุดที่ชั้นล่าง มีหนังสือหลายพันเล่มรอให้เปิดอ่าน รอบๆโรงแรม มีสถานีเรียนรู้ เช่น รอกสามระบบ แปลงผักไร่เกษตรอินทรีย์เรนทรี ที่ปลูกผักปลอดสารเคมี เป็นการปลูกเองในโรงแรม ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตเองจากใบไม้กับเศษอาหาร และไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สำหรับ Rain Tree Hotel นี้ก็ได้รับรางวัล Green Hotel Awards ในระดับดีเยี่ยม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม หญิงชอบมากๆเลยค่ะ เพราะที่นี่เขามีส่วนร่วมในการท่องเที่ยวแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อรักษาธรรมชาติ และความสวยงามของเขาใหญ่ให้ยั่งยืนต่อไป ที่สำคัญที่นี่เลือกใช้วัตถุดิบท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนชุมชน เช่นผักผลไม้ของว่างที่ใช้ภายในโรงแรมด้วยนะคะ ว่างๆก็มาเที่ยวกันนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สงบร่มเย็น ร่มรื่น ธรรมชาติจะบำบัดคุณค่ะ
จ้า ตอนนี้พี่เซ้งนะคะ สวัสดีค่ะพี่เซ้ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่เซ้งก็จะเป็นไกด์นำเราไปดูบริเวณรอบๆของ Rain Tree Residence Hotel นะคะ
ใช่แล้วครับ
เราไปรถตุ๊กๆกันเนาะพี่เซ้งเนาะ
ใช่ครับผม
ไปกันเลยจ้า
ซาตามมาเลยครั
จ้า
บ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เรนทีออร์แกนิกฟาร์มแล้วนะครับผมเรนทีออร์แกนิกฟาร์มของเรานะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็แบ่งการทำงานเนี่ยเป็นด้วยกันประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สาม ส่วนด้วยกันนะครับผมส่วนแรกเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนแรกนี่เป็นเรื่องของการทำปุ๋ยหมักหรือการจัดการขยะนะครับผมใบไม้ที่นี่หรือใบหญ้าที่ถูกตัดมาแล้วเนี่ยที่นี่นะครับผมมีค่ามากกว่าดั่งทองนะครับ
ว้าว
ต้องบอกก่อนว่าคือเราอ่ะไม่ได้ใช้ไม่ได้ปุ๋ยจากสารเคมีเลย เราใช้ปุ๋ยหมักจากธรรมชาติโดยตรงนะครับผมกระบวนการนะครับผมอันนี้เนี่ยเราได้นะครับผมมาจากโปรเจกต์ของนะครับผมมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่จังหวัดเชียงใหม่
คือไร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ เชียงใหม่
เป็นการนำวิวัฒนาการนะครับผมการนำเอานะครับผมเศษขยะนะครับผมเศษอาหารเหลือใช้กรองเอาน้ำมันออกแล้วเอาที่เป็นเศษนะครับผมมาลงไว้นะครับผมโดยการทำเป็นคอกแบบนี้นะครับผมจากนั้นแล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำยาหมักชีวภาพนะครับผมพวก
อืม อืม
อี เอ็ม เนี่ยลดลงไปด้วย ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับว่าคือมันจะแบบเยอะจนเกินไปนะครับผมเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดกระบวนการย่อยสลายของมันเองโดยในตัวอยู่แล้วซึ่งเป็นหลักของธรรมชาติผมส่วนที่สองก็คือส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับผม
อ๋อ ของผลิตภัณฑ์ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่นี่ของเรานะครับผมก็เรียกว่าผักออร์แกนิกนะครับผมก็จะมีในส่วนที่เป็นทั้งผักที่เป็นกางมุ้ง
ว้าว ว้าว
ผักที่เป็นแบบออร์แกนิกแล้วก็ผักที่เป็นไฮโดรโปนิกนะครับผมที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะครับผมเมื่อเราพรวนดินขึ้นเสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะเราก็เอาปุ๋ยในส่วนของที่ภาคของที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับผม
ค่ะ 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 อ๋อ
มาทำการใช้มาใช้มาคลุกเคล้ากับดินที่นี่นะครับผมเราจะไม่ปลูกเลยทันทีนะครับผมทุกๆ
มาใช้กับผลิตภัณฑ์เรานี้ อืม
ครั้งนะครับผมเวลาเราจะปลูกผักเราต้องอนุบาลผักก่อนเพื่ออะไร
ค่ะ เพื่ออะไรคะ
เพื่อที่เราจะได้คัดพันธุ์ที่ดีที่สุดลงในแปลงปลูก
ว้าว ไม่ใช่สักแต่ว่าปลูกเราคัด
ถูกต้องนะครับผมเราไม่ได้ใช้ทุกต้นนะครับผมเราต้องเลือกพันธุ์ที่สมบูรณ์เท่านั้นนะฮะ
เราคัดเลือกแต่สิ่งดีๆมาค่ะ ค่ะ
ถึงจะได้ให้ผลผลิตผลผลิตที่ดีนั่นเอง
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สามแล้วใช่ไหม
ครับผม มาเลยครับผมในส่วนด้านนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการจัดการต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโรงปั่นนะครับผม
โรงปั่นเอาไว้ปั่นอะไรคะพี่เซ้ง
โรงปั่นเนี่ย การรอเตรียมวัตถุดิบในการทำปุ๋ยไม้ซีด้าหรือไม้ต่างๆนะครับผมหรือรากไม้หรือนะครับผมพวกใบไม้นะครับผมจัดอยู่ในว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
วัตถุนะครับผมวัตถุดิบแบบชั้นเลิศนะฮะ แบบนี้ฮะเห็นไหมครับ
อืม
พี่เซ้งเก็บไว้ทุกอันเลยฮะ ครับผมด้านนี้ฮะหมักเชื้อชีวภาพ
โอ้โฮ
อี เอ็ม นั่นเองนะครับผมหัวเชื้อ
ค่ะ
อี เอ็ม นะครับผมอันนี้เราก็สามารถทำได้ง่ายนะครับเราก็สามารถนำเอาไปทำทำปุ๋ย
ค่ะ
แล้วก็เอาไปบำบัดน้ำนำน้ำหมักชีวภาพเนี่ยเอาไปทำความสะอาดห้องน้ำ
อ๋อ
เพื่อลดกลิ่นแล้วก็กลิ่นอับในห้องน้ำด้วยส่วนด้านนู้นนะผมถัดไปอีกสองโรงจะเป็นโรงคัดแยกขยะนะครับผมแล้วก็โรงเก็บปุ๋ยนะครับผม ปุ๋ยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าทุกๆที่จะมีปุ๋ยเหมือนกันหมด
ค่ะ
แต่ปุ๋ยที่ดีที่สุด คือปุ๋ยคอก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เซ้งเลยใช้มูลสัตว์นะครับผมที่มีอยู่นะฮะในการทำขึ้นมานะครับผมสิ่งที่เรานำมาซึ่งของปุ๋ยเนี่ยเราใช้นะฮะเศษขยะ นะครับผมที่เรานำไปแลกกับชาวบ้าน
ค่ะ
เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างปุ๋ยคอกแล้วก็ขยะ
อ๋อ
ใช่ครับผมเป็นการให้เขาเรียกว่าอะไรสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะครับผมเป็นการแลกเปลี่ยนกันเขาก็ได้ขยะไปขายส่วนเราก็นำปุ๋ยคอกนั้นมาใช้งานต่อ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พี่เซ้งจะพานะครับผมทุกคนมารู้จักกับห้องพักอีกประเภทหนึ่งของเรานะครับอีกไทป์หนึ่งนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นแบบ Family ขนาดเล็กขนาดใหญ่
เป็นหลังเลยเหรอ
เป็นหลังครับเป็นห้องพักเลยนะครับผม
โอ้โฮ มีหลายแบบ
แต่ทีนี้เนี่ยเราจะแต่งตามธีมของหนังสือนั่นเองครับผม
อาค่ะ
ซึ่งได้แนวความคิดนะครับผมจากผู้บริหารหรืออย่างไร
ๆก็คือมีความรู้ทุกมุมเลย
ถูกต้องครับผมต้องบอกก่อนว่าคือที่นี่เนี่ยไปทางไหนเราก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมด้านนั้น
ไม่ใช่มาเที่ยวเฉย ๆนะคะ
ถูกต้องครับผมที่นี่เนี่ยก็คือ
อืม
Go Genius Learning Center นะผมหรือศูนย์การเรียนรู้
อา
Go Genius นั่นเองนะคะก่อนที่จะมาถึงตรงนี้พี่เซ้งต้องเกริ่นก่อนว่าคือเกิดจากแนวความคิดเมื่อก่อนเนี่ยเราอะทำศูนย์การเรียนรู้ขึ้นมาแล้วก็พาเด็กๆอะครับผมมาฝึกอบรมกันที่ห้องนะครับผมประชุมนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ทำการนะครับผมกิจกรรมที่เป็นแบบทั้ง outdoor และ indoor ที่นี่กัน แล้วก็จะมีห้องพักสำหรับเด็กๆ นั่นก็คือ
ค่ะ
ด้านนี้นะซ้ายมือพี่เซ้งนะครับผมด้านซ้ายมือพี่เซ้งนะก็เรียกว่าห้องพักนะครับผมที่เป็นประเภทแบบแต่งตามธีมหนังสือนะครับผมใครอยากมาพักนะผมแบบ
ว้าว
ยี่สิบสี่ คนนะฮะหรือแบบเยอะๆนะครับผม
เป็นกรุ๊ปใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ยี่สิบสี่ คนเนี่ยนอนได้สบายๆเลยครับผม
ยี่สิบสี่คน อ๋อหอหลังนี้สองชั้นเหรอคะพี่เซ้ง
ใช่ มีสองชั้นฮะข้างบนเป็นห้องอวกาศ
ว้าว
ครับผมส่วนด้านล่างนี้เป็นห้องไดโนเสาร์เรายังให้ความรู้ในเรื่องของไดโนเสาร์เนี่ยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิทัศน์เนี่ยซีรีส์นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนของโคราชนะผมว่านะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ของโลกที่พบในประเทศไทยนั่นเองวิเวียมเฮเตอร์เนี่ยกิมมิคของการจัดห้องพักนะครับผมที่เป็นแบบอย่างนี้เนี่ยเราเนี่ยอยู่ในระดับของที่เท่าไหร่ของไดโนเสาร์ตัวนี้นะ
ต้องพาไปดู ยังไม่ถึงหัวเข่าเขาเลยพี่เซ้ง
เอายังไม่รู้เขาอีกนี่นะฮะนี่เลยครับผมความตื่นเต้นของการเดินเข้ามานะครับผมเพื่อชมนิทรรศการนะครับผมทุกคนมองเห็นไหม
activity อะไรบ้างเอ่ย
สัตว์เท้าตัวไหนเอ่ย
อ๋อ เดินตามรอยเท้ามาใช่ไหมคะ
โอ้โหนะ จริงๆแล้วเขาอยู่ไหนนะครับผมจริงๆเขาอยู่ไหนนั่นเองนะทุกคนต้องไปหาเอานะครับว่า
อ่า อ่า อ่า
อยู่ในห้องนี้แหละไม่รู้ตัวไหนนะฮะ
ว้าว
แต่ละ ห้องนี้นะครับผมนอนได้ทั้งหมดสามสิบหกคนชื่อบอกตรงตามตัวเลยก็คือ Universe คืออวกาศนั่นเองนะครับผมที่นี่ทุกที่นะครับผมในส่วนของห้องพักทั้งหมดธีมในนะครับผมจะเกี่ยวกับดวงดาวแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องของจักรวาลนะครับผม
ค่ะ อืม อ๋อ
และที่สำคัญคือ อ่าโรงแรมเราเนี่ยยังมีอีกหนึ่งห้องนะครับผมนั่นก็คือห้อง วิภูนะครับผมคุณวิภูเนี่ยเป็นนะครับผมอาจารย์นะครับผมที่ท่านได้รับทุนอนันทมหิดลนะครับผมคนแรกที่ได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของเกี่ยวกับดาราศาสตร์จะเกี่ยวกับดวงดาวและอวกาศนะครับผมซึ่งจะเชื่อมต่อกับห้องนี้ด้วยอาคารด้านนี้จึงสร้างขึ้นมานะครับผมเพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยได้มาพักผ่อนแล้วก็ได้มาดูแลลูกๆของตัวเองนะครับผมปัจจุบันนะครับผมเรามีการนะครับผมเขาเรียกว่าพัฒนาห้องพักไปอีกหนึ่งระดับโดยการแต่งธีมห้องพักให้เป็นแบบธีม
อ๋อ ว้าว
หนังสือนะครับผม่เป็นภาพที่เราได้รับการครับผมขอลิขสิทธิ์จากในหนังสือตามเข้ามาครับ
ใช
ธีมของห้องพักนี้จะเกี่ยวกับนักสืบเทพนิยาย ห้องในธีมหนังสือเหรียญรางวัลระดับโลกนะครับผม
ว้าว
เชิญเลยครับ ผ่ามพามพาม นี่เป็นหนังสือที่ได้รับเหรียญรางวัลระดับโลกนั่นเอง
เป็นชุดวรรณกรรมเยาวชนรางวัลระดับโลกทั้งชุดมีเก้าเล่ม
ถูก ถูกต้องครับ ถ้าเราคิดถึงเธอสมัยเมื่อก่อนเราต้องทำไม
เขียนจดหมายเหรอ
เอ้ยเก่งมา
แสดงว่าเกิดมานานแล้วยุคเก้าศูนย์หลังจากที่พี่เซ้งพาหญิงไป
ก
เดินดูแล้วก็เที่ยวชมรอบๆของตัวโรงแรมแล้วนะคะ
ครับผม
เราก็มาดื่มน้ำกันอันนี้ที่คาเฟ่
The Bookmark Cafe ของเรานั่นเองนะครับผมที่มีเครื่องดื่มครบครันแล้วก็ตอบสนองนะครับผมหลากหลายอารมณ์นะครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมผู้ใหญ่เด็ก
เด็ก
และก็ทุกเพศทุกวัยนั่นเองนะ
วัยรุ่นแบบเราก็นั่งได้ใช่ไหมคะ ก็เหมาะนะ
โอ้โหครับผมเครื่องดื่มที่พี่เซ้งเอามาให้พี่หญิงลองนะครับเขาเรียกว่า Feel the Passion เป็นอีกหนึ่งระดับของเครื่องดื่มที่มีการผสมผสานนะครับผมระหว่างตัวของเสาวรส infuse ด้วยสตรอเบอรี่ไซรัปสำหรับคนที่นะผมรักสุขภาพนะครับผมนอกจากจะทำให้สดชื่น
ชอบ อืม ใช่ รู้สึกสดชื่นมาก
ที่สำคัญคือมัน top ด้วยโซดา นอกจากนั้นนะผมยังมีส่วนผสมของน้ำมะนาวอยู่ด้วย
ใช่ หญิงชอบเปรี้ยว ชอบเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็หอมๆสดชื่น
ถ้าทุกคนลองทานลองเปลี่ยนพลิกแนวการทำแล้วก็ทำเครื่องดื่มเนี่ยสามารถที่จะทำให้เป็นเครื่องดื่มที่ทำให้เพิ่มพูนในเรื่องของ The Passion หรือแรงบันดาลใจหรืออะไรต่างๆในชีวิตได้ดีขึ้นนั่นเองใช่ครับผมตามชื่อเลยนะครับผม
สดชื่นสดชื่นค่ะ ค่ะค่ะ
ฮะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ หญิงก็จะขอขอบคุณนะคะ
ครับผม
ขอบคุณพี่เซ้งที่นำหญิงชม เอ่อ ทุกส่วนในพื้นที่ของ Rain Tree
ครับผม
Residence Hotel ที่เขาใหญ่นี้นะคะ ก็มีโอกาสก็คงจะต้องกลับมาแน่นอนค่ะ นอกจากที่จะมาพักแล้วนะคะ ไม่ใช่เป็นเฉพาะโรงแรมอย่างเดียวนะคะ
อื
เป็นสถาน
ม
การเรียนรู้ด้วยสถานีเรียนรู้นะคะ แล้วก็ เอ่อ มีธรรมชาติ
ใช่ครับผม
รอบล้อม มีไร่ออร์แกนิกค่ะ
ใครต้องการที่จะมาชาร์จแบตอยากมาเรียนรู้นะครับผมศึกษาธรรมชา
ใช่
ติหาได้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับผม
ค่ะ
ที่นี่
ที่นี่
นะครับผมเรน ทีเรสซิเดนต์นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณพี่หญิงมากนะครั
Rain Tree Residence ค่ะ เขาใหญ่ขอบคุณมากค่ะ
บ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้หญิง Lively ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เด็กๆต้องชอบผู้ใหญ่ต้องรัก ประโยคนี้แปลความหมายของคำว่า Rain Tree Residence Hotel ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นสถานที่พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติแล้ว ยังมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย อาทิเช่น เที่ยวชมสวนผักออร์แกนิก เรียนรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์ ตามล่าหาฟอสซิล เดินป่าศึกษาธรรมชาติ สำรวจแมลงพร้อมประดิษฐ์อำพัน โยคะ กิจกรรมส่องดาวดูดาว ห้องสมุดที่เต็มไปด้วยหนังสือหลายพันเล่ม ห้องเด็กเล่น สระว่ายน้ำที่อยู่กลางธรรมชาติ Rain Tree Residence Hotel ไม่ใช่เป็นเพียงแค่โรงแรมที่ให้พักผ่อนกายและใจเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ ให้ประสบการณ์ ให้ไอเดีย ให้แนวคิด และทำให้เรารู้สึกได้ว่าผู้ก่อตั้งมีเจตนาที่อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนที่มาเยือนจริงๆ ขอบคุณเพื่อนรักที่นำพาเรามาให้เจอกับสถานที่แห่งนี้ ขอบคุณพี่ๆที่โรงแรมทุกคนที่ดูแลเรา ให้ข้อมูลเราแบบอบอุ่น ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนที่นี่นะคะ และพบกันใหม่ค่ะ และ อี พี นี้หญิงก็มีกิจกรรมให้ทุกคนร่วมลุ้นรับรางวัลกันด้วยนะคะ กติกาง่ายๆก็คือ แชร์คลิป ตั้งค่าเป็นสาธารณะบน Facebook ของคุณ หากคุณมียอดไลค์มากที่สุดในบรรดาผู้ที่แชร์คลิปนี้ รับทันที voucher ห้อง Deluxe พักฟรีๆ มูลค่า สองพันสี่ร้อย บาท ที่ Rain Tree Residence Hotel เขาใหญ่ ใครที่คิดว่ายอดไลค์เยอะ ก็แคปหน้าจอแล้วส่งเข้าประกวดได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปเลยจ้า หญิงจะประกาศชื่อผู้โชคดีในวันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเวลาเที่ยงตรงนะคะ มาลุ้นรับรางวัลกันเยอะๆนะคะทุกคน Eat well travel often ไปกับหญิง Lively นะคะ